กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับตาเลื่อนครับท่านผู้ชมเนาะตาเลือนเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ FC งวดที่ผ่านมาฝันว่าถือแท่ง2แผลครับแปลเป็นเลข127 127ครับ แต่เพิ่นตัดเลน12ก็ถือว่ามีโชคครับ ตาเลื่อนนี่ก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นมีโชคมีลาภเข้ามาแล้ว2งวดซ้อนเนาะครับ FC เนาะ งวดนี้ครับงวดวันที่1ตุลาคมพศ2566ฝันเห็นคนตายครับเป็นญาติพี่น้อง เป็นปู่เป็นย่านี่แหละครับเป็นพ่อนี่แหละครับท่านผู้ชม ตายทั้งบ้านตายอยู่ บ้านหลังที่อยู่นี่แหละครับ FC เนาะแต่ที่สำคัญครับเพิ่นแปลเป็นเลข2ตัวให้และก็บ้านเลขที่3ตัวนี่คือจะบ่พลาดเพิ่นว่า ไปถามตาเลื่อนกันครับว่าฝันเห็นบ้านคนตายอยู่ในบ้านนี่บ้านเลขที่3ตัวสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะนายสร้างตัวครับ FC นั่งถาอยู่หน้างานครับไปรับชมรับฟังกันครับ กับสวัสดีครับสวัสดีครับตาเลือน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตาเรือ
สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
นี่จานเลื่อนเด้อครับ
อาจารย์เลื่อนบ่ครับ
ครับจานเลื่อนเด้อ
สาธุสาธุอาจารย์เลื่อนเนาะครับท่านผู้ชมจังๆเนาะ1212เนาะครับคุณตา
ให้ไป127เกือบถือตั้งโตตั้งเต็งนั่นแหละเนาะแต่
ครับผม แม่นแม่นแม่น
แต่งวดนี้จักจังใดจะฝันว่าบ้านเจ้าของมีแต่คนตายหมดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเมียเก่า ไปกินอยู่น้ำกันได้นี่
ครับ
มันนี่กล้วยควายนะเขาเรียกควายตัวใหญ่ๆไล่ส้นคอยก็สู้กับเสือสองตัวเลย
ครับ
โอ้ยเล่นกันน่าดูเลย
ครับผม
มันกัดจังไหนกัดโบเขาบอกว่ากัดจานเรือนโบเขาดอกบักเสืองูข่อยให้ค่อยได้จังซี่ละ
โอ้ครับผม
แล้วมันสิโบกเลยโบกหยังบ่ได้โบกได้มัวที่สู้กันนะ
ครับผม
อันผีทั้งสี่ น้องสาวพี่ชายแม่พ่ออยู่น้ำกันหมด
ตายหมดเลย
ตายหมดแล้วแต่มากินข้าวน้ำกันนั่นแหละ
โอ้ ครับผมโอ้
พอก็อื่นไปก็มีคือนายตำรวจนายหยังเลยแหละคือยมบาลนะว่าง่ายๆแหละ
ครับ โอ้ยมบาลบ่ครับนี่
เพิ่นเอื้นไป มึงที่อยู่มึงที่ไปเขาถามคอยเนี่ยเอ้าคอยที่อยู่หยังนะเมืองเจ้าคอยก็บ้านไปบ้านคอยเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ตัวเลขถ้าซื้อบ้านก็136เลขที่บ้าน
บ้านเลขที่
แต่ถ้าซื้อตามที่ผมฝันควายกับเสือนี่เสือก็4ควายก็3 4 3 3 4เลขที่จะให้นี่มีแค่นี้เอง
ครับ ครับแล้วอายุของคุณตาล่ะครับ
คุณตานั้นก็94คุณแม่73คุณพ่อใน52เอ้ยคุณพี่52และคุณน้องที่ตายนั่นก็63และเมียที่ตายนั่น44
โอ้เมียคุณตาพอเลื่อนนี่ก็เสียแล้วเนาะ
ครับ เสียหมดแล้ว
โอ้ครับครับผมครับผมนี่ล่ะครับท่านผู้ชมอายุของอาจารย์เลื่อนล่ะครับตัวไหนครับ
ว่าอาจารย์เลื่อนได้73
73ปีครับอาจสิเกี่ยวกับอายุ พ่อเลื่อนของเฮาครับท่านผู้ชมหรือว่าบ้านเลขที่เนาะ
ครับ
บ้านเลขที่ก็3ตัว
สามตัวแต่ ถ้าฝันแบบนี้นะมัน เล่นสองตัวมากกว่า
ตัวไหนครับ2ตัวนี่นะ
36หรือ13แล้วแต่นะเพราะว่ามันเลขที่136 ครับ
136 แล้ว
เลขที่บ้าน
ก็แปลเอากับเสือกับควาย
ควายก็เป็น8ไอเสือก็เป็น4 48หรือ43เพราะว่าควาย3ตัวมีตัวถึกบักไง
ครับ อืมครับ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 
483
นี่ล่ะสร้างเลื่อนครับ FC แม่นครับเข้ามาหลายงวดครับ ฝันต่องวดอีกเนาะครับคุณตาเนาะ
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
งวดนี้ สุดยอดสุดยอดครับขอให้มีโชคใหญ่กับนายสร้างครับ เพิ่นเพิ่งเลิกงานครับ FC เนาะพักเพิ่นพักเลิกงานก็เลยมาหาเวลามาติดตามไปฝาก FC แบบด่วนแม่นแม่นเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ เอามีหยังสิฝากไปถึง FC ทางบ้านครับเว้า
บ่มีหยังมีแต่ภาษานั่นนะ
อันนั้นนะครับ เอาภาษาเขมรเบิ่งครับภาษาเขมร
สวัสดีเด้อ FC เด้อขมาดขแมรขแมรกูขัน
ครับ
เนี่ยขแมรเนี่ยอาจารย์ขแมรอาจารย์เลือนนี่
อยู่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับผมนี่แหละครับ
มันสองสามภาษานี่ให้ก็ดิ่งซวยแน่บ่ดิ่งซวยแน่เด้อหมอง
<laughs> ครับ
แล้วที่ฟังเอาเด้อนี่ภาษาซวยภาษาลาวนี่ยังฮู้หมดแล้วล่ะ
ครับ ครับผม โอ้ยกราบขอบพระคุณคุณตาเรือนมากๆครับที่ให้ตัวเลข 3 ตัวเด็ดๆ
ครับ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 
FC ครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีคร
ครับครับค
ขอบคุณค่
ับ
รับครับครับ
ะตาเรือนขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของพ่อเลื่อนครับท่านผู้ชมพ่อเรือนหรือว่าตาเลื่อนครับ FC เนาะงวดที่ผ่านมากับเขาจังๆครับ FC งวดนี้เล่นบ้านเลขที่ครับบ้านเลขที่3ตัวครับ136 136กับตัดเลนเนาะครับ FC เนาะเลข2ตัวนี่4848ครับแล้วก็4343ครับงวดวันที่1ตุลาคมพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่กับตาเลื่อนครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันถึงไปใส่ครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากเนาะครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ